ดูขอกราบก้มพนมกราบพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นใจดี ที่มาช่วยเหลือพวกน้อง ท่านยิ่งท่านสาย ใจกว้างเหมือนทาเดทอง ชื่อเสียงโด่งดังไปกอง ทั่วทุกแดนเมืองคน
น้องขอกราบก้มพนมมือกับท่าน เอฟ ซี
เออ
ที่เพิ่นใจดี เอฟ ซี ช่วยเหลือน้อ
อ่า
งๆ ท่านหญิงท่านชาย
ได้เกมกัน
ใจกว้างเหมือนทะเลทอง
พี่น้องเอ้ย จังไดจังไดก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศน้องพ่อพี่น้องเนาะ พุ่น อ่าน้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าพ่อนเยะๆยะๆอยู่น้องพ่อพี่น้องเนาะ หยังเด้บัดนี้เฮ็ดหยังเด้บัดนี้น้องพ่อพี่น้องซ้อมเต้น อ่าซ้อมพ่อนไปใส่เนาะบัดนี้ก็ได้เนาะ เอา ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะทางบ่จิตเอง พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่เฮือนน้องปลาเพิ่น หลังจากว่าบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องกับบ่แสน ได้พากันไป เฮ็ดเวียกมาทางอันน่ะ บ้านเขาน้องนุ่งเพิ่นเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เห็นทาง น้องๆเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าแวะเข้ามาหาน้องเพิ่นก่อนป้าโต พ่อนแอนลำพี่น้องเอ้ย อ่าคือแอวอ่อนคือมืออ่อนเทเรเฮ็ดไปชังกันนะฮะเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
สิไปพ่อนใช้นี่ฮะ
บ่ได้พ้อใช่
เออเอาน้องๆสบายดีพร้อมเด้อ
สบายดี
เอ อโจ เป็นจังได๋ล่ะมื้อนี้ฮะกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
ยังไม่ได้กินข้าวเออมานี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมานั่ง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  อ่าน้องน้องหยังก็ผู้หญิงนะ
เตี้ย
น้องเตี้ยเอออยู่ใช่เฮือนเจ้าล่ะ
นี่ทาง
ใกล้ๆกันบ่
โดย
เออพี่น้องกันบ่นี่
อืม
เออ เอาเอาเบิ่งดูเดินได้เนาะ <coughs> นั่นแหละจังว่าก็เขาน่ะบ่ต้าเพิ่นมาได้บ่
มาแล้ว
มาแล้วมาแต่หึงได้นี่ เออเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ก็มานำกันสองคนกับบ่แสนคือเก่า อืมนั่นแหละจังว่าเฮือนน้องเพิ่นอยู่ทางใดสายไกลแต่บ่
เพื่อนคนนี้บ่
จากจากนี่จากนี่จากเฮือน
เป็นสเตียเด้คนละภาคทาง
เออ คนละภาคทางเลยแม่นบ่
แม่น
อ่าบ่แม่นเฮือนดังเดียวกับทางเฮือนแม่เฒ่าบ่แม่นติ
แม่น
อ่า
ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเราบ่เฮือนหลังนั้นน่ะล่ะวะ
โดย
เออ นั่นแหละสน้องพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าพา เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามหลังจากว่าบ่ได้มาอ่าหลายมื้อที่ได้น้องปลาเอ้ย <laughs> บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วเนาะตั้งแต่มื้อน่ะ อ่าตอนแลงมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อ มื้อหยังมื้อน้องฮ้องเพลงให้ฟังหั่นแหละ อ่ายังบ่ได้มาเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอาถือโอกาสมื้อนี้มาเยี่ยมมายาม คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าไปหาแม่ อ่าอุสาแน่เนาะหาน้องอ่านุ่งน้ำแน่อ่ามื้อนี้มีโอกาสขึ้นมาหาเฮือนซ่านด้านแป้นนี่ก็ อ่ายังคือเก่าแม่นบ่ อ่ามื้อใดให้คำตอบยกเฮือนน่ะบัด
มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่บัดนี้
โดย
เออเพราะว่าคือมื้อนั้นอ้ายไปถามเบิ่งว่า อ่าทางผู้เฒ่าเพิ่นยังบ่จักมื้อเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้มาบอก
อ่าบ่ เออ บัดนี้น่ะเพิ่น อันน่ะหามื้อหายามแล้วเนาะ
แม่น
มื้อนี่คือเป็นมื้อจบมื้องามเลยพี่น้องเอ้ย
สามคำ
เออสามค่ำบ่มื้อนี่
แม่น
มื้อสามค่ำ
เห็นพ่อนไหวๆอยู่ปีนี้เนาะ
ฮะ อยู่
พ่อนบ่
บ่จิตมาบอกว่าหยุดหยุดหยุดก่อนเว้านำก่อนว่านะเอาสบายดีบ่แสนนำเด้อบ่แสนเนาะอ่าสบายดีสบายดีพร้อมเนาะ
อืม สบายดีเด้ อเนาะ เนาะสบายดีเนาะ
เข้าไปพร้อมกันได้ได้เฮาดิได้
พร้อมกันได้แล้วบ่จิตเลย
ยังเพราะว่าหนึงมาเฮามีเวียกนำแน่พี่น้องเอ้ย
อาจจะได้หาน้องปลายอาจจะได้กลับเลยก็มีเนาะเพื่อไปฮอดพี่น้องเนาะยามมันค่ำมันนะ
บ่ เออ เออ
กระเดิงเด้อ
บ่จิต
เออเบิ่งเลย
กระเดิง
หึ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นั่งรถนั่งรถ
ได้ทักบ่
บ่
เอาได้อยู่นั่งรถเออ
ข่อยให้ผู้น้อยอยู่เนาะ
เออ น้อยดีเจ้าน่ะ
<laughs> ให้หุ่นดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮะโจ้
เออ นั่งลงไปนี่ห่วย หงายตึมเลยนี่เนาะ
เออหันไอเตียงเพิ่นมาบ่นะไอเตียงแน่เนาะ
เออ เห็นบ่เออ
สิมาบอกข่าวดีบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เออข่าวดีได้พี่น้องเนาะ
อ่า
มีข่าวดีเข้ามาหาน้องปลาได้สบายเลยเนาะ
เออ
เอาตัวนี้ก็ได้เนาะเอาอีกละ อืม โอ้ข้าวต้มขนม
เอานั่งรถไปเซ็นนั่งรถได้อยู่
มาม่าพี่น้องเนาะเต็มเลย
อืม มาม่าเออ
เอามาพร้อมกันกับบอจิตเพิ่นเลยวันนี้พี่น้องเนาะอ๋อ
ก็ยังสิได้อ่า อ่ากลับไปอ่ามันยังมีเวียกอีกอยู่เนาะบ่เสียเนาะยังยังยังหลาย
แม่นไปหาทางน้องปลามันก่อนมีภายในละมาเมื่อนี้
อ่า
เท่านี้แหละ
ไป ฮะอันนี้บ่
ถ้าได้เดินแม่น
อืม
เออ เขาให้เพิ่นเนาะ
เนาะนี่ล่ะคือเอ่อหันข้างแค่ละบาทเนาะ
เออ เออ
ผู้ใดก็อันนี้
น้องเตี้ย
น้องเตี้ย
น้องเตี้ย คือว่าสูงอยู่นะเนาะ
เออ เนาะ จะได้ยังคือว่าชื่อน้องเตี้ยนี่เนาะ
เออ เออจักปีแล้วก่อนน้องคนน่ะ
สิบสาม
สิบสามปีบ่
สามปี
เป็นแบบใดเป็นอ่าคำว่าให้เอิ้นกันแบบใดนี่สุเจ้าเอิ้นกัน
เอิ้นหมู่เอิ้นครูเลยบางที
เออปกติในนามนี่ฮะ
น้าสาว
เจ้าเอิ้นนะสาว
แม่น
เออ
อ่าน้าสาวเนาะอายุจักปีก่อนนี่
โดย
จักปี
สาม
สิบสาม
สิบสามสำคัญเลย
เลย
น้องปลาก็สิบสาม
เออ
เออ
อายุสำคัญเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าน้องน้องปลานี่สีตึงๆแน่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อุดมสมบูรณ์ได้ว่ายังไงก็
เออ
<coughs> น้องยังเกาะพวกนี้ค่ะ
แอน้อย
น้องเอ๋น้อย เออเตอจักปีได้น้องไหนฮะ บ่จื้อครับ
บ่จื้อเนาะ
<coughs> บ่จื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> เลย
ฮ่าเตอ
บ่ได้เลยจ้ะเพิ่นสิอยู่เฮือนน่ะ
มืออื่น
มื้อนี้โอ้จะมื้อจะค่ำมาบ่สามค่ำเนาะ
มื้ออื่น อืม
กระจอกระจอยับไหม
สามคำ
เอ่อมื้ออื่น แสดงว่าเพิ่นเตรียมไว้เบิดแล้วพี่น้องเนาะมื้อ
จอ
อืม
นี้แม่น อ่าเตรียมยกเสา
นี่
เอ่อคือสิหลายคนอยู่ได้มามื้อนี้เนาะ
คือว่าได้ว่าบ่ได้หนึ่งมาก็คือเอ่อยันว่า
<laughs> อ๋อ
ผู้บางคนก็มีเวียกมีงานอยู่ได้จากที่เบิ่งนี่ได้บ่เซน
ได้ได้บ่จิ
อ่าหนึ่งมาบัดงานแต่ง
มีงานแต่งอีกบ่ช่วงนี้กะ
มีงานแต่งอีกได
เดี๋ยวนี้มีงานแต่งอีกบ่
มีมี มีเงินตุงเงินแต่งนำแน่พี่น้องเอ้ยพังเบิ่งเนาะเป็นจังใดก็ได้เนาะ
อื ม
อืม
โดย
ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่ารอลุ้นรอชมนำกันเนาะเพราะพี่น้องเป็นมื้ออื่นยุคเสาร์เนาะอ่าเฮือนน้องปลาเพิ่น อ่าเพิ่นหาคนมาพร้อมแม่นบ่น้องปลา ทางทางผู้ใหญ่เพิ่นหาคนแม่นบ่
แม่
หาพี่หาน้องมาช่วยกันนะว่าอะไรกันเนาะ
เออ
อ่า
เออ
มาช่วยกัน ช่วงตอนตอนเอายุกขึ้นนี่ต้องได้ช่วยกันหลายคนที่ว่าและมันหนักเลยพี่น้องเนาะ
เราหาคนมายุกเด้
อืม
เราอยู่เฮือนอยู่บ่ซะมื้อนี้
อยู่
อยู่บ่เอ่อ อันนี้จังว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาอ่าเยี่ยมยามเบิ่งก่อน
น้องมินตาบ่ได้มาบ่มื้อนี้เนาะ
นี่เพิ่นอยู่เมื่ออยู่เฮือน
บ่
อ่าเมื่ออยู่เฮือนเพราะว่าทางทีมงานที่นะไปเยี่ยมเพิ่น
เอ่อ เอ่
อืม
อทีมงาน
แม่น
เอ่อ
พู้นแหละ
น้องมินตาก็ถือว่า
แม่น
หลายคู่หลายคนหลาย เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ความสนใจเข้ามา
พุ่นน่ะแม่นแม่นเดี๋ยวก่อนเฮาสิมื้อเฮาเฮาไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจักอ่าหน่อยหนึงซะ
อืม
อ่าสิมาเยี่ยมอ่าเบิ่งเพิ่นเด้เฮายังบ่ได้เคยถ่ายเพิ่นเด้
แม่นบ่บ่จิตอ่ายังอยู่เนาะ
อ่ายังบ่เคยถ่าย แม่นแม่นสิเมื่อ
กับอันผู้ที่ว่าเพิ่นเป็นตานั่นน่ะอยู่ไสก่อยล่ะ
อยู่ในบ้าน
เอ่อเพราะว่ามีทาง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่ว่าให้ไป ไปแหน่ว่าซั่นพี่น้อยเนาะก็อยากไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แต่ว่าก็มื้อนี้ก็สิอาจจะได้อาจจะบ่ได้ไปมื้อนี้เพราะว่ายัง
มันค่ำเนาะ
<laughs> อ่าสิเพราะว่ายังสิไปเวียกที่ว่าแบบว่าพาวอยู่นะ
เฮายังสิไปเวียกอยู่ อืม
ก็ได้ก่อนเมื่อก็เลยไปหาทางน้องปลาเพิ่นก่อนแล้วก็จังสิพากัน กลับว่าซี่นะ แต่ว่าอาจจะเป็นมื้อใหม่อาจจะได้ขึ้นไปหาอยู่เนาะว่าจิ
มื้อใหม่ไปอยู่ไปอยู่
อ่า
เพราะว่าเว้ยมื้อนี้เฮามาไกลพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นเป็นหยังก่อตาเพิ่นใดล่ะ
จักปีก็ผู้นั้นน่ะ
เขาบ่ฮู้
ตา
ซ้ำกันบ่
ตาตาเพิ่นเป็นหยังก่อ
ผู้ที่ตาใหญ่บ่
แม่น
โหเพิ่นจะเป็นเป็นแม่คนเลย
เฮ้อแม่คนบ่น่ะ
จะมีลูกเลย
อื
เออรุ่นลูกบ่
ม
โดย
เออบ่จิตยังบ่ทันเห็นได้บ่จิตน่ะ
อันอันตาเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่ากำลังเป็น
บ่ฮู้
บ่จักบ่
บ่ฮู้บ่
เกิดมาก็เห็นเลย
เอาเจอกันมาก็เห็นมันเป็นเป็นซั่นเลยบ่
โดย โดย
เออ
อ๋อต้องต้องได้ผ่าตัดได้บัดนี้เนาะเพิ่นเป็นหยังเด้เนาะ
พาได้บ่เพราะว่ายันพาบ่ได้
อืม
อืมมันแดงเลยจ้ะคิดว่าก็หยาดก่อนแล้ว
อืม
ย่านก่อนแหละ
อืม
โอ้พี่น้องเนาะเอามีแต่ว่าทาง
อืม
ทางทีมงานกำลังเริ่มไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืมโอ้ย
กำลังเริ่มไปเริ่มแบบ
มีแต่ว่า
อ่า
คือ เอฟ ซี คือสิเห็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอ่าหลายๆอ่าทีมงานเฮาเข้ามาอยู่หัวหน้า
อืม ซอยซอยกันบ่ได้ซอยกันไปท้ายพี่น้องเนาะเพื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากสดจากซอย
ผู้นั้นไปผู้นี้ไป แม่น เออ อืม
ทางงานทางนี้แน่สินะพอ อาจจะได้ผ่าตัดเลยกันว่าผ่าก็ว่าไปกันเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เบิ่งตามสภาพเพิ่นเป็นนะนะ เพิ่นเป็นพยาธิบ่หรือว่าเป็นเป็นแบบนี้อะไรเนาะ อ่าอันนี้เรายังเดาเอาเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เบิ่งพี่น้องเนาะ
อันนี้ยังบ่ทันเห็นนี่ อืม
แต่ว่าเป็นคนทางบ้านนี่เนาะ
โดย
อืม พากันเฮ็ดหยังซะมื้อนี้ อยู่นี่แหละเนาะ
อืม โดย
เออ
<laughs> น้องปลาชอบห้องเพลงบ่อยล่ะ
พร้อม
อ่า
ซ้อมพรเอาของเพลง
มีมีพรอีกบ่นี่นะ
บ่พอเล่นซื่อ
บ่เล่นซื่อๆ <laughs> เอ่อพรใส่กับเพลงเลยเนาะ
ประเด็นนี้ชื่อติ เออเห็นได้เพลงน่ะ
อ่ามื้อนี้
ๆอืม
เพลงเฮาน่ะ ฮะชอบมาแล้วบ่ เออ
เป็นแล้วบัดนี้
ซ้อมมาอยู่แต่ว่ามันเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแบบใด
อ่า
โอ้ยอย่าหนังแห้งหลายเอ้ยย้าน
เบิ่ง เออมาฮักเลยเนาะเปลี่ยน
อย่ามันง่ายค่อย
เปลี่ยนเพลงใหม่เลย
เพลงเก่า
เปลี่ยนแบบใด
เปลี่ยนเนื้อมัน
เป็น คำ
เพลงคอ
คำแบบใด
คำหนึ่งอะเด้เนาะมีมีคำหนึ่ง
ที่ว่าพวก
อ่ามีพวก
แมน
ใส่เป็นทานมันแพงเกิน
อ่า อ่า
เออ
ว่าก็ว่าก็อ่ะ เกอะอยู่มื้อนั้นน่ะแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เว้าแบบว่าท่วงให้
เปลี่ยนหลายข้อ
เอฟ ซี ฟังสู่กันฟังเลยแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าอ่าเอาว่าจังไดยังงงอยู่นะ
เออ ยังงงอยู่ดิยังใหม่อะสดๆร้อนๆยังขึ้นบ่ทันพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่าอ่าครับยังก็เจอไปเลยพี่น้อยเนาะ
ก็เลยอ่า
วันนี้เปลี่ยนจากตัวนั้นมันเป็นได้ก็วันนี้
ทาน
ทานทานเนาะ
แบบใดก็
เปลี่ยนหลายอย่างอยู่
อ่ามีมีอ๋อมีมี
เปลี่ยนอะไรอะ
หลายหลายหลายความอยู่แม่นบ่
แม่น
ผู้ใดเป็นคนเปลี่ยน
เอ่อ
ป้า
ป้าเองบ่
เออๆ
อ่า
เพอเพิ่นก็คือสิอ่า เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็มีมาบอกหลายอยู่แล้วพี่น้อยเนาะ
เออ เป็นแล้วบ่บัดนี้
ขอโทษขออภัยนำพี่น้อยเนาะที่ว่า
ก็พอได้อยู่
เพิ่นบอกทำนองเรียบร้อยบ่
ที่ อ่าที่ว่าบ่ได้อัน อ่าแนะนำทางน้องเพิ่นเลยมื้อนั้นเนาะอ่าทางบ่แซนก็
เออ เออ
<laughs> ก็อ่านคือว่าลองไปตามเพิ่นจดเพิ่นเขียนมาเลยพี่น้อยเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆหลังจากที่ว่าเอาลงไปก็ทาง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็ คอมเมนต์มาบอกหลายอยู่เลยพี่น้อยเนาะว่าให้เปลี่ยนจากคำนี้เป็นตัวนี้สินะ
อืม
อ่า
บางคนก็เป็นนานาท่านเอฟซี
<laughs> ขอบคุณขอบคุณ
เนาะบางคนก็บอกว่าพ่อแม่พี่น้องใช่
อืม พ่อ พ่อแม่เนาะอ่าพ่อแม่
เออ พ่อแม่ เอฟ ซี บางที
เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ได้ได้คือกัน
อ่า เป็นอะไรก็ได้เนาะ
อ่าได้แบบ
อ่าเปลี่ยนเลยคือสิม่วนกูเก่าแล้วบัดนี้เนาะ
<coughs> เอ้าบัดสิยิ้ม
<laughs>
เออ
ถ้าเตี่ยเราห้องได้อยู่อยากให้เราห้องนะ
ได้บ่ เออเอาลองเบิ่งดูได้เนาะจังเว้า
บ่ได้
โอ้เนาะแน่นอนเลย
ฮะ
มีแต่เบิ่งเกียร์
เออเบิ่งเจี๊ยก็เอาเจี๊ยมาเนาะเป็นจังได๋ล่ะ
เอ๊ะเอาเจียอันนี้อ่ะห้องห้องห้อง
ห้องห้องแข่งกับว่าจิตเว้านี่
อ่า โอ้บ่จิทำกันบ้านมาได้ได้มื้อนี้ได้
เออเอา
เออ
มื้อนั้นมื้อบ่จิตมื้อนั้นมื้อนั้นมีอัน
เออ ฮะ ฮะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเจ้าเสียงดีได้มื้อนั้นน่ะ
โอ้
เสียงดี
โดยโดยโดยเอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงดีแต่ว่าแต่ว่าบ่เสียงนี่บ่บ่บ่กล้าพี่น้องเนาะ
ฮะ
บ่กล้าอายอายเสียงตัวเองว่ะ
บ่กล้าบ่ เอาบ่จิตก็บ่ได้
เสียงม่วนน้องก็เสียงม่วน
เจ้ายังว่าเคยร้องดิ
อ่าเคยห้องอยู่ห่างบ่ม่วนได้ล่ะ
เออ ก็ม่วนอยู่ได้อยู่เนาะจะดู
เออเออ
ลองดู
ลองเลย
ลองดู
อ่า เอา
บ่ต้องอายได้คำเฮาบ่อำเภอออกเฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวเองเป็นจัง
แม่น
อืม
ไดเด้
เออแม่นเนาะ
อืม
อายบ่ได้เด้
ต้อง ต้องต้องเบิ่งเนาะ
เธอเธอเลย
เอ้
บ่
ย
เออ
เฮาหาเฮากับปากเฮาได้เลย
เอาสิยิ้ม อ่า
ห้องก่อน
เฮาบ่ได้เบิ่งเจียเด้
อ้อแสดงว่าน้องปลา
เอ้ยยิ้มเลย
เอ้ยโอ้ย
เบิ่งนะครับอ่านางเนาะ
ไม่รุดไม่รุด
แสดงว่าน้องปลานี่เพิ่นเพิ่นอ่าน
อืม
ไปใส
เพิ่นร้องเป็นแล้วเนาะ
่
ไปแล้วไปเด้อ <laughs> คือได้ทั้งนั้นบ่
อืม เพิ่นก็เอาเจี้ยได้น่ะเนาะ
เอาเจียบ่
โอ้ยเนาะ
แล้วเอาเจียได้นั่นได้
ได้แล้วว่ะ
ไปพักไก่ปะ
<coughs> เออไปว่าไปเช็คคอไปเช็คคอ
เออเพิ่นไปเช็คคอเออ
อ่า น้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยห้องสู่ไผฟังได้นี่
เออ
น้องเตี้ยน่ะ ยังบ่เคยบ่ เคยห้องให้ฟังได้บ่น้องเตี้ยน่ะ
ยังบ่เคยห้องจะพังเลย
เออ เออ
อันนี้เนาะห้องดูมึงเธอได้
บ่เคยห้อง
อ่ารางวัลมาจากเนาะ
ห้องนะเฮ้ย
อืม
จิเนาะ
ห้องแข่งกันปะ
เออเอาแม่เอาแม่
ตัวแทนเธอห้องก่อน
เธอห้องก่อนก็ได้
เออ
บ่เธอห้องก่อน
เออ
เอาบ่
เออ
โอเค
เออมาบ้านนี้เอาคักๆเด้อน้องปลาเด้อเนาะ
เออ เออ
ก็คือข้างๆนั่นก็บางเกียร์ของ
อืม
เออ
เออเนาะ
เสียงเฮงบ่ดี
เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเด้อน้องพ่อพี่น้องอ่าก็ถือว่าในอ่าเวียกการเวียกงานน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่าคือทางเฮาเองก็มาเยี่ยมยามอ่าหาทางนาน้องปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่าแต่ก็อ่าบางสิ่งบางอย่างอ่าที่ว่ายังขาดยังแคลนอยู่เนาะหาถ้าหากว่า เอฟ ซี อ่าอยากนาสมทบหรือว่าช่วยเหลือผ่านทางนาช่องของเฮาก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าตอนนี้ก็ ถือว่าแบบแบบชิวๆไปก่อนเนาะอ่าพอผ่อนคลายไปก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวเพิ่นสิไปเติม
อ่า เติม
อ่าให้ให้ลูกคอลองลองลูกคอซะก่อน
เออ เออลองคอบ่โธ่เพื่อเพิ่นสิเข้าเพื่อเพิ่นสิเข้าพิธีเด้อนี่
เสียงพอดีเสียงพอดี
อ่า
เออเพื่อเพิ่นสิเข้าพิธี
อาย
เอาแนวแล้วเนาะเพิ่นว่า
บ่ธรรมดา
อายก่อน
เพิ่นก็ต้องกินน้ำแล้วเนาะอืม
อืม ปาเด้อ
เอามื้อนี้ทาง อ่ามื้อนั้นเพิ่นก็ ชมเชยมาหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซีเพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่ล่ะเบิ่งเบิ่งตัวเองห้องอยู่บ่
อืม
บ่
ฮะ
มาจดลิขสิทธิ์เด้อเพิ่นซั่นได้
เบิ่งแล้วอยากหัวเนาะ
อ่าจดลิขสิทธิ์เป็นเพลงของน้องปลาเอาไปบ่ได้เด้บ่จิตเด้อบ่ซะแม่นบ่จิตเอาไปแล้วอ่า
อ๋อก็บ่จดบ่ได้แล้วบ่จิตเอาไปแน่นอน
บ่จดบ่ได้บ่จิตเอาแท้ๆได้เนาะอ่าผู้ใดสิขึ้นก่อนผู้ใดสิเป็นอันน่ะผู้เริ่มก่อน
เออ
น้องปลาบ่
เสียงบ่ดีก็อยากห้องค่ะ
อ่า
เอา
น้องขอกราบก้มพนมมือกับท่าน เอฟ ซี
เออ
ที่เพิ่นใจดี เอฟ ซี ช่วยเหลือน้อ
อ่า
งๆ ท่านหญิงท่านชาย
แบ่งเกมกัน
ใจกว้างเหมือนทะเลทอง สื่อเสียงดังก้องไปทั่วทุกแดนเมืองคน บุญเอ๋ยบุญกุศล ของทานมากล้นช่วยเหลือเกื้อกูล ทำทุนช่วยเหลือตัวน้อง เป็นต้นเงินคำข้าวกินเครื่องของที่ใช้ ท่านได้หาให้ พวกน้องได้อย่างง่ายได้ สุดท้ายเฮือนซานพร้อมห้องน้ำเกี่ยมด้วยทั้งไฟ ท่านเอาใจใส่ ให้พวกน้องมีอยู่มีใจ เจาะน้ำบาดาล ผลงานที่ท่านสร้างให้ น้องขอขอบใจ ย่อไว้ทุกท่านที่สู
เออ
ง
โอ้เก่ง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 
น้องเตี้ยไปใช้แล้วน้องเตี้ย ไปได้ทางนั้น
ลอยไปเลย
ลอยไปเลย เออ
ลอยไปเลย
ลอยไปเลยทางนั้นพี่น้องเลย
โอ้ ยเนาะ เออ โอ้แสดงว่าทางน้องเพิ่นเพิ่นจำได้แล้วพี่น้องเนาะแบบ
จำได้แล้ว
แบบบ่ได้อันใช้เจียเลย
โอ้ยหาอ่านแล้วมันบอก
เอ
เนาะ
โอ้ยเจ้า
อ่
อ
ของเคยฟังอยู่เด้อมื้อเช้านี้กัน
า
เออคัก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 
อืม เพิ่นบ่กล้าได้พี่น้องเนาะ
อ่าบ่ได้ก็ดีดีขึ้นหลายเนาะกลัวกลัวมื้อนั้นเด้เนาะว่าแสนเนาะ
อื ม
บ่ต้องอาย
อืม ห้องมึงดูเนาะมึงเจอได้รางวัลมาจากเนาะมาจิเนาะเออ
อืม อืม เฮ้ ย
บ่เป็น
นะนะสู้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 
มังกรพี่น้องเนาะ
เอ่ยเอ่ย
เออเออได้บัดนี้ติ
เออ
ค่อยขอจะบ่ได้มืออื่นแล้วมืออื่นบ่ได้บ่ได้โนโน
เอาเนาะมื้อบ่ได้เด้นี่เป็นคนแรกเด้นี่เนาะที่ว่ามาอ่าถามไทยแม่นบ่นี่ก็ว่าห้องนี่คือเป็นอ่า
อืม
คนแรกเลยแม่นบ่นี่เออหาน
แม่น
เอ
บ่แซน
ห้องนะห้องนะห้อง
อ
เออ
นะสาธุ
มื้อนี้มื้อนี้อัน
เออ
น้องน้องป่าห้องยักเทื่อได้บ่นี่
เอ้ยห้องบ่ถือกับบ่
ห้องจะเทื่อได้จ้ะมื้อนี้
ถือดิ
เทื่อเดียวนี้บ่เออ
แสดงว่ายังบ่ได้มีไผให้ห้องกันเนาะ
เออยังมีแผลให้ห้อง
<laughs> เออได้ได้
<coughs> แสดงว่า อ่าจำทำนองได้นะจำเนื้อได้นะเนาะ
มาน้องเตี้ยบัดนี้พี่น้องเนาะ
อ่าจำเนื้อได้มาน้องเตี้ยเฮา
อ่ะนะนะโอ้ย
อืม อืม
โอ้ย
สาหัสดับหมอมาตัวอีกก็อีได้
เสียงขโมย
อืม
<laughs> อ่า
เออ
บ่ต้องอายอ่ะขอเน็ตเลย
แบบนี้บ่ใช่
เออ
เออพี่น้องเนาะ
อะโก
เออ
แบบนี้
เออ เออ
แบบนี้
บ่ซอยอย่าเพิ่นอย่าต้องอย่าต้อง
เอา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 เนาะอ่าได้บ่
อืม อืมครับ
บ่ได้ดอก
อืมคำบ่ได้ก็บ่เป็น
อืม
ห้องนะ
หยังเนาะ
บ่จิตบ่บ่จิตห้องเองบ่
บ่จิตบัดเอาไปมาบัดทำอ่า
ได้ได้เจ้าห้องมึนจะได้สุดอย่างเมื่อ
บ่บ่ได้
บ่
บ้านมึนห้องกับปากเลย
เออเพิ่นเพิ่นเขินเพิ่นอายอยู่เนาะ
เออ เออ แต่แต่ทำนองบัดบ่บ่อยากคือกันปานใดได้บ่เสียงของบ่จิตกับของน้องปลานั่นได้
นี่พี่น้อง ต่างกันบ่
เออแบบ
เจ้าเอาเจ้าเอาไปเปลี่ยนแปลงไหมแล้วบ่
เออบัดทำนองของบ่จิตบัดคนละแบบเลยเด้
เออ ไปขั้นบ่
ทำอ่าบัดทำนองของน้องปลาคือเห็นแบบนี้แล้วก็ม่วนอีกของแบบแบบของน้องปลาเนาะ
อืม มันก็แบบแบบเป็นแบบในนามแบบแบบเป็นผู้หญิงเนาะอ่ะเพิ่นฮ้องก็เสียงเสียงออกเป็นผู้หญิงเด้
อืม อืม อันนี้เพิ่นออกเสียงแบบผู้หญิงนี่
น่าทำนอง
บัดบ่จิตห้องบัดเป็นเสียงแบบ ผู้ชาย
อืม
สไตล์แหล่ลำเซ่บ่จิตอ่ะ
อ๋อเอาซั่นบ่เจ้า
เออ อ่าฮะ
เอาบ่
อ้ายเพิ่นสิบ่หัวควันบ่
เอา
ล้ำเบิ่งนี่
ฮะ
ห้องเบิ่ง
ห้อง
เออ
ก่อน
ให้เบิ่งนี่
คำว่าอ้ายห้องเจ้าห้องไหน
<laughs> เอาแข่ง
เอาดีบ่
เจ้าบ่ห้องเซ็ตกับลบได้เจ้าได้
กันเอา
เออไอ้บ่ญาติได้อ้ายนั่นได้
เอาจิตเป็นห้องเอ้ย
เออ เออ
เออ
ห้องห้องบ่ เออ
แข้งแข้งแข้ง
บ่ได้
เออ
แข่งกับเพลงก็ได้นะ
เป็นกรรมการตัดสินเอง
มาพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่า
อ่าต้องไปเป็นกรรมการเจ้าก็ต้องนั่งเข้าไปนั่งหุ้นใดว่าจิตเลย
นั่นนะ มามามา
นับก่อน
อ่า
เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนแปลงได้ไดบ่จิตเองก็ยัง
ล่ะคำแพงออกก่อน ออกก่อน ออกก่อน
มีมีมีบางอย่างนะพี่เอาน้องปานจะเปลี่ยนจะหน่อยอ่า มาพี่น้องเอ้ย
อืม นะพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ถึงที่ว่าจิตบาดนี้
สิบ่
เอาบาดนี้พี่น้องมื้อนั้น
มาพี่น้องมื้อนี้ก็
เอฟซี ย่องหลายได้มื้อน่ะ
มาโอ้โดยโดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืมบ่จิตเสียงดีแท้เอาทำนองให้อยากให้แนะนำอยากไปทางทำนองเจ้าหลายกว่า
มื้อนี้ก็ ทำนองข่อยป่ะ
อ่า
อันนี้ได้
โอ้
อันนี้ได้
เอาเสียงก่อน
เสียงเออเสียงมาก่อนเนาะ
โอ้ยจะมาเฮียไปน้ำหนทางเลยบ่จักเปอร์เซ็นต์ขับรถมาแล้วมันเฮียไปน้ำทางเลยบ่จัก
เออ เนาะ จากแล้วแต่ก็เจ้าก็ซ้อมดีแท้แต่ก็
โอ้โยเนาะบ่พอมาฟังเบิ่งน้องป่าบัดเอ้า
เออ
คือดีแล้วบัดนี้วะ
เนาะเออ
อายแล้วบัดนี้วะ อายแล้วบัดนี้ก็ได้เอ้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า เอาเอาเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ลองเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
หน่อย
อ่าคันว่าบ่ถือก็เอาใหม่
<laughs>
เสียงสั่นคือกันเนาะเอาแบบนี้บ่น้องปลา
เออ เอาใส่ไม้ไหมจะไปจิตใส่ไม้คอยนะ
จีบ่จีบ่
เออใกล้ๆก็ได้มันจึงเสียง
นี่ก็ได้เนาะ
มวน
มาพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs> ต้องปลาสิ
เอา น้องน้องหรือลูกวะ
ฮะ
ลูกก็ได้เนาะลูกพ่อกับก้มเนาะเออ
ลูกก็ได้
เอาเอาใช่ก็ได้ เอากับ
อืมเอาบัดคืนพี่น้องจะเป็นแทบบัดนี้เนาะ
<laughs> เจ้าเจ้าจะไปในห้องเด้
เนาะบัดคืนได้ ตะกี้มื้อมื้อนั้นแบบสิชิวเลยมื้อนั้นน่ะได้
<laughs> อ่าอ่า
เออเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้เป็นยังไงบ่
อ่ะหนึ่งสองสามลูกขอกราบก้มพนมกราบพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นใจดี ที่มาช่วยเหลือพวกน้อง ท่านยิ่งท่านสาย ใจกว้างเหมือนทาเดทอง ชื่อเสียงโด่งดังไปกอง ทั่วทุกแดนเมืองคน บุญเอ้ยบุญกุศล ของท่านมากโดน สวยเดือเกื้อกุลทำทุนให้พวกน้อง เป็นต้นเงินคำเข้าของเครื่องใส่ เพิ่นช่วยเหลือเอ้ยโอ้ขอโทษหลายพี่น้องเลยโอ้ยขอโทษขอโทษมาเชิญ
อ่ะ มาวะมาวะ
มามาพอแล้วไล่แล้วไล่แล้วโอ้ยคืนดีๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ ถือว่าได้อยู่ได้บ่จิต
อ่าได้อยู่บ่
เออได้อยู่
บ่ปกติจะห้องจบเลยพี่น้องไอ้ช่างเป็นเทมนี่ได้
เจ้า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 หยัง
อ่ารู้สึกมันเขิน
เขินบ่
เขินเขินๆเออ ปกติปกติจังหวะมันก็จะเป็นแนวนี้แหละน้องน้องป่าอ่าจังหวะ
อืม เป็นจังได
อ่า
ว่าของว่าจิต
ม่วน
เออ
ม่วนบ่
ม่วนดี
เอ อม่วน
<laughs> บอกผมใจไอ้เนี่ย เออ
อ่าถ้าฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อออกมาจะเป็นจังไดเนาะ
อืม
นะเอื้อยห้าวบานนี้
เออ เอ อ
เออ
ยังบ่ได้
เอ
เออ้
ยห้องนี่ก็บ่ได้ก็อ่านเห็นบ่ถองบ่โหลด
เออ
อ่าบ่ต้อง
ลี
อ่านบ่
เออ
ลีลีเลิศ
ทองมันก็บ่คือแล้ว
เอ
เออ
เขาก็แบบหามือตะบิดนั่นแหละเขายังอ่านเป็นบททองไป
อเนาะ
เอ
เลย
อืมต้องอ่านเป็นตัวหนังสือก่อนเนาะแล้วเรา
อ
แม่น
บ่ต้องฮ้องเพลงพี่น้อง
เออบ่เพน้องป่าเพิ่นบ่เซ็นมื้อนี้โอ้ยอมยอมยอมพี่น้องเอ้ย
อ่า บ่แต่ว่าเจ้าก็โอเคอยู่
เออ โอเคอยู่บ่
เฮาก็เอาแต่ตัวอันตัวตัวกินนี่หัน
เออ
<laughs> ตัวนั้นบ่ได้ตัวนั้น
เออ
มันหลายเทื่อว่าถือว่าเอาเออ
หลายเทื่อเนาะ เอออ่า โอเคพี่น้องเอ้ยจังไดก็ได้
อืม ไปสั่งบ่จิตเนาะ
เฮาพาไปเวียกเฮาได้เนาะอืม
อืม
อืม
อ่าน้อง น้องหยัง
อืม
เตี้ย
น้องเตี้ยบ่ฮ้องเพลงพี่น้องเนาะให้บ่นี่
อืม อืม อืมหาอะไรอยู่ดอกเนาะนำกันนี่แหละเอา อืม
อ่ะน้องปลา
อืม
เลยขอบใจ
เอาน้องปลาอ้ายก็
เลยเลย
อ่าช่วยเล็กๆน้อยๆเด้อ
ใจ
อืม
อ่าน้องน้องเตี้ยไอ้ล่ะอืม
อืม
โดยโดยโดย อ่าอ้ายก็บ่มีเงินเด้อน้องเอ้ยอืม
น้องเตี้ยน้องเตี้ย อ่า
อ่าว่าสิมาห้องเพลงแบบอ๋อเต็มแม็กกูนะว่ะ
อ่ะอันนั้นให้อัน
อ่าบักหำหน่อยนะ
นั่นนำ
อืม
เนาะ
ขอบใจเด้อ
เออ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจเพิ่นเด้อเอ้ย
อ่าตัว
อ่า
เอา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 โอเคโอเคจังใดก็คือว่าเด้อน้องเด้อ
เหนื่อย
อ่ามีแต่ว่า เรื่องเงินเรื่องชาตินี่ก็ ทั้งง่ายก็ดีใจนำเนาะอ่าที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ชดช่วยเนาะ อ่าแล้วก็ คือผู้แหละเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในทางอ่าพวกง่ายเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อ
เลย
อ่าผู้แหละเรื่องเทื่องที่ก็มาอีกจนจนกว่าจะชุดก่อนรำ <laughs> จนกว่าจะ
วันนี้ได้ครึ่งหนึ่งวะ
ได้ครึ่งหนึงมื้อนี้
ได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> เออ
<laughs> มื้อนี้ได้ครึ่งหนึงมื้อนี้เด้อ อ่ามื้อหน้า
น้องปลาเพิ่นชุดไรพี่เลยเนาะ
เอ่อมื้อหน้ามื้อหน้าเอาบ่ติดยังตินบ่จิตยังติดหนีอยู่เด้อซะเนาะ
ที่นี่วะ
อ่าบ่จิตติดหนีขอบ่จิตขอติดหนีไปก่อนเด้อ
เลย
อ่าตัวนี้เดี๋ยวจะมาต่ออ่า
เดี๋ยวจะมาต่ออีกวะ <laughs> เลยเอาโอเคว่าพวกเรากับป้าก่อนเด้อ
เอาเอาเอา เอาโอเคน้องดาเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเอาสบายดีสบายด
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
สบายดีี
เอาโอเคพี่น้องเลยอ่าโตน้องพ่อพี่น้องเอ้ยติดนี่น้องปลาเพิ่นไว้ก่อนมื้อนี้ก็ได้ เฮ้ยน้องพ่อพี่น้องจังใดก็ได้ว่าสิมาสอนทำนองให้แน่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ได้อันน่ะแนะนำมาหลายน้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้องพ่อพี่น้องเนาะจังใดก็ได้มื้อนี้ก็ห้องเพลงก็ เฮาบ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ยหนึ่งมาก็เอาไปเอามาบัดเอ้าคือตื่นเต้นคือแบบว่าเขินๆน้องๆจังใดจังหนึงแบบว่าเฮาตั้งจิตตั้งใจดีนะพี่น้องเอ้ยก็โอ้ยแบบนี้บ่เนาะสิเป็นดังห้องเป็นดังห้องบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่จิตน่ะเนาะ <laughs> ก็ อ่ามาห้องพวกกินนี่ก็ได้ครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ยเอาจริงๆก็ ยังมีบั้นที่ว่าเอ้าอ่า ที่ว่าบ่จิตเองเอาเอามาจากเนื้อเพลงเพิ่นนี่แหละแต่ว่าเอามาเฮ็ดทำนองเป็นของตัวเอง อ่าคำนองทำนองที่ว่ามันชงสิไปในคลองนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่สุดมื้อนี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าห้องดินห้องหัวน่ะสุดเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็รู้สึกแบบเป็นสีเขินๆเนาะจังใดก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิดสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ อ่าเข้ามาติดตามอ่าเป็นกำลังใจให้บ่จิตนี่เด้อน้องพ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดบ่จิตกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆมื้อนี้ก็สิไปเวียกไปงานต่อก่อนเด้อน้องพ่อพี่น้อง อ่าไปแต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ยฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องเอ้ย